สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแมพโจโจ้แมพผมเองหน้าเนี่ย คือแบบผมคือแบบที่สมจริงที่สุดแล้ว ออกเกมปุ๊บ stand หายออกเกม stand หาย เพราะว่าในเนื้อเรื่องออกเกมก็เหมือนตายใช่ไหมล่ะถ้าตาย stand ก็ต้องหาย เพราะฉะนั้นผมเลยทำให้มันเป็นแบบนี้เพราะก็แนะนำว่า ก็ stand ผมก็ไม่มี stand ดีๆหรอกไม่มี stand ดีๆเหมือนเขาอะ แต่อีกอย่างนะ เกมผมมีดาบโยรุด้วย ไม่มี damage นะเดี๋ยวเราจะมารีวิว stand เดี๋ยวเราจะรีวิวกับแบบทุกตัวนะ เนี่ยเวลาเราต่อยเราสามารถเดินออกมาได้ เดี๋ยวเอามาใหม่ เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน คือเวลาเราต่อยพวก dummy แบบนี้เราสามารถเดินออกมาได้แบบนี้ เห็นไหม มันก็จะกลับมา นี่คือระบบของอันนี้นะ หยุดเวลาก็จะเป็นประมาณนี้
時は動き出す。
นี่ก็คือท่าเสร็จ คือแอโร่ก็ยังจะไปดอกมะหมุนนะ เกิดทุกๆ10 วินะ10 วิโลกากาก็ด้วย แต่จะมีอยู่บางอย่างนะ คือตายของหายก็ สมจริงไง มีอยู่บางที่ที่แบบ เนี่ยไอ้ธนูเนี่ย มันเป็นแบบมันจะมีบางจุดที่มันบักอยู่ธนูเนี่ยนี่
ゴールドエクスペリエンス。
เลยขยับ เกมผมไม่มีท่าโพสนะ ไม่รู้ทำไง นี่เผื่อคนไม่เชื่อว่าเวลารีตัวแล้วแบบ อันนี้ไงแบบ stand หายอ่ะ เขาไปดูเลย คือผมแนะนำเกมมันไม่มีอะไรหรอกครับก็สุ่มๆหา stand ไปแล้วก็ต่อยกัน รู้ว่ามันมีวิธีที่แบบง่ายกว่านี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะไงแบบตายปุ๊บ stand ก็หายอยู่ดีอ่ะ
ザ・ワールド。
นี่ดู
無駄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 。
ดู เป็นตัวเดียวที่ผมนั้นเพิ่มคำพูดเข้ามานะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน
無駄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 
ว่ามันล็อกอะไรไหม ตรงนี้ไม่ล็อก เกมผมจะไม่มี cooldown นะ เกมชื่อ JoJo Free
無駄無駄。
ระบบก็อาจจะแบบกระจอกกระจอกเนี่ย
時は動き出す。
ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าอยู่เวลาเราต่อย แนะนำตัวที่มันจะมีตัวผมจำ คือตัวมันจะชื่ออะไรอะ White Snake White Snake White Snake จะสามารถขโมย Stand ได้
ホワイトスネーク。
นี่ ตัวนี้มันจะมี skill นึงอะที่ดึงแผ่นซีดีออกมา แผ่นตีปกติ เห็นไหม ตีปกติประมาณนี้แหละ แล้วเป็นปืนอะแล้วผมมันมีท่าผมจำท่า เป็นแบบนี้หมดทุกตัวนะ ยกเว้น The Wolf โอ้
無意味なことを。
ท่าที ดิส F
ディス
มันต้องเป็นท่าที
ディスク。
ผมไม่มีเพื่อนให้มันลองอ่ะ แต่ธนูเกมผมมีธนูเลเคียมด้วยนะ แต่มันจะมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ธนูเลเคียมนี้ไป เฉพาะตอนเข้าร่วมเกมมันจะเกิดอยู่ตรงสามแท่งนี้ นี่ แล้วสามแท่งนี้คือหยิบไปแล้วหยิบเลยนะ จะไม่มีกลับมา เดี๋ยวผมจะลองหา Stand มันมีตั้งหลายตัวนู่น โอ้ ตัวนี้นี่เอง เราจะมารีแก อีก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมด ตาเลยอะ มันไม่มีคนให้มาลองแบบมันเพิ่งเปิด โอ้ยอ๋อ ใช่ ตัด
おい、ジョスケ。
เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ nerf เสียงไว้ นี่อันนี้เป็นแสน มีไว้ให้เราตีเล่นเฉยๆอันนี้เป็นธนู bug อย่าไปสนใจมัน อันนี้มันเป็นธนู bug นะ มันมีคนสมัยเสกคือเวลาเราถือปุ๊บมันจะ teleport กลับไปที่ที่เราเก็บมา